วันนี้ผมจะมารีวิว รถกระบะยอดนิยม ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้คือเจ้า Toyota Revo หน้าหล่อกระบะหน้าหล่อเท่เร้าใจใครก็มอง สวัสดีครับผู้ชมครับ อยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับมีกระบะหน้าหล่อ มาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งคันสำหรับคนที่พลาดล็อตก่อนไปนะครับล็อตก่อนห้าคันที่รีวิวไปก็ ก่อนปีใหม่นะกระแสตอบรับค่อนข้างดี วันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งมานำเสนอนะครับกับเจ้า Toyota Revo Revo สองจุดสี่ นะ Smart Cab สองจุดสี่ J Plus Prerunner นะ J Plus Prerunner นะครับตัวยกสูง ต้องบอกว่าคันนี้เองเนี่ย ก็ขายราคาเดิมนะครับไม่ได้ว่ารถเอามาปรับราคาขึ้นไม่ไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะครับก็ขายราคาที่ฮอตฮอตตามที่ เอฟ ซี แฟนคลับขอเข้ามาที่ไม่ทันคันก่อนนะครับขายราคาเดียวราคาเดิมเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนอกจากเป็นกระบะหน้าหล่อแล้วคันนี้สภาพเป็นยังไงเลขไมล์เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาชมตอนนี้เลย ต้องว่าคันนี้เองเนี่ย ผมว่า สุดแล้วแหละนะครับที่สำคัญเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวพามาดูเลขไมล์ขอดูสภาพห้องเครื่องก่อนนะครับเพราะไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์น้อยสุดๆเลย อันนี้เป็นสีเทาเทาเข้มนะครับเทาเข้มเทาควันบุหรี่เทานกพิราบอะไรก็แล้วแต่ เพราะคันก่อนขายไปก็สีเทาอ่อนใช่ไหมเทาอ่อนนี่เทาเข้มเลยนะครับ สภาพห้องเครื่องก็ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ลิตรเครื่องยนต์ดีเซล อ่ะ สองจุดสี่ ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลเป็นรถโมเดลปี สองพันสิบแปด หรือว่าปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นะ สองห้าหกหนึ่ง นะ สอง จี ดี เอฟ ที วี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซี ซี ก็บล็อกเดียวกันเลยกับ Fortuner สองจุดสี่ นะครับก็คือตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าสภาพนี้ไม่ต้องพูดถึง รถสองปี นะสองปีเนี่ยกำลังจะย่างเข้าปีที่สามนี่แหละนะครับกำลังย่างเข้าปีที่สามสภาพก็ ไม่ต้องพูดถึง ต้องสวยเดิมอยู่แล้วแหละถ้ารถปีใหม่ๆขนาดนี้นะครับก็ confirm สภาพให้นะรถสวยเดิมน็อตไม่ขยับ คันนงคันหน้าฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คมาร์กจุดทุกอย่างก็เรียบร้อยดี สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับล็อตก่อนขายไม่ทันล็อตนี้ทยอยมาทีละคันแล้วกันรีวิวรวม รวมคันบางทีรีวิวทีละห้าคันหลง นะครับจำว่าได้ <laughs> อันนี้คือ standard เดิมๆจากโรงงานไม่ยังไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มคือมาแบบ standard โรงงานเลยล้อแม็กยางเยิงบันไดโค้งบันไดข้างพวกนี้คือให้มาจากโรงงาน อันนี้คือรถเดิมจริง แล้วก็ทีมคันจุดขายสำคัญมากตรงนี้นะครับไม่หมื่นห้าพันกิโล ไม่หมื่นกิโลนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบหกกิโลเมตรนี่คือข้อดีเลยที่นะที่ โตโยต้าเปลี่ยนรุ่นใหม่ นี่คือข้อดีเลยนะที่โตโยต้าเปลี่ยนเป็นโมเดล สองพันยี่สิบ ทำให้ลูกค้าที่เขามีกำลังซื้อรถใหม่เยอะๆเนี่ยไปซื้อรถใหม่แล้วมือสองก็เลยกลายเป็นรถมือสองสภาพดีปีใหม่ๆแบบนี้นะครับเป็นข้อดีทำให้ผมได้รถมือสองที่ ที่ค่อนข้างสภาพแบบ พอๆกับป้ายแดงมาขายนะครับเพราะว่าหลายคนก็ไปเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ เปลี่ยนเป็นโมเดล สองพันยี่สิบ ก็ว่ากันแต่สำหรับคนที่มองหารถมือสองเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่ ค่อนข้างตอบโจทย์ ค่อนข้างตอบโจทย์เลย เนี่ยดูดิพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ นะก็เชื่อว่าเขาซื้อมาแบบว่าปี สิบแปด สิบเก้า นะไม่รู้ว่าโตโยต้าจะออกมา สองพันยี่สิบ นะครับเขามาเปลี่ยนรุ่นใหม่กัน ตัวนี้ก็เป็นข้อดีเลยสำหรับคนที่ต้องการกระบะหน้าหล่อมือสองเนี่ยสภาพแบบนี้ แล้วราคาเนี่ยเร้าใจมากนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่เก้าเก้า สภาพอย่างที่เห็นเลย เดิมเดิมสนิทไม่หมื่นกว่ากิโล เดิมสนิทไม่หมื่นกว่ากิโล สองจุดสี่ ดีเซล Prerunner นี่ Prerunner Prerunner Revo เนี่ยทำมาค่อนข้างสูงมากนะครับเนี่ยผมเนี่ยสูงประมาณเมตรเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามนี่ประมาณเกือบเพียงคอหมดเลยเว้ย เนี่ย Prerunner ยกสูงจากโรงงานนะครับใครที่มองหาหน้ารออยู่นะครับจริงๆผมมีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าจะนำเสนอสลับกันไปถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะเป็นตัว Z Edition เนาะแล้วก็ตัว Prerunner ก็มี J พัท Prerunner แล้วก็ E พัทก็ว่ากันไปล่าสุดก็ได้ตัว G มานะก็จะทยอยรีวิวให้รับชมรับฟังกันทีละคันทีละคันไปแล้วก็แจ้งราคา confirm สภาพไปทีละคัน นี่คือข้อดีที่รถเปลี่ยนรุ่นใหม่เร็วผมก็ได้รถมือสองที่ปีใหม่ๆมาน้อยๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อยู่นะครับต้องการกระบะปีใหม่ๆไม่น้อยๆไว้ใช้งานแล้วก็ราคาที่สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับสี่เก้าเก้าสำหรับรถปีสองปีเนี่ยผมถือว่าราคาจับต้องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเองซื้อผ่อนเองนี่สบายมาก รถปีแบบนี้ราคาที่ผมตั้งไว้สี่เก้าเก้าเนี่ยซื้อผ่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าจัดได้เต็ม จัดได้เต็มเลยนะครับจะเลือกผ่อนสั้นผ่อนยาวนะครับแปดเก้าพันอะไรก็แล้วแต่ก็ค่อยว่ากันนะครับหรือจะดาว ก็ได้ไม่ดาวก็ได้ก็ แวะมาคุยกันโทรมาคุยกันนะครับรถสภาพแบบนี้ เอางี้ดีกว่าไม่ต้องมาดูรถก็สามารถซื้อได้ เพราะว่ารถเดิมทุกจุดเดิมทุกจุดนะครับเดิมทุกจุดก็ร่องรอยการใช้งานก็มีรอยขีดข่วนขนแมวเป็นธรรมดาแต่ว่าคันนี้ผมมา confirm สภาพให้แล้วรถไม่เคยทำสีไม่เคยแกะน็อตเลยแล้วก็ไมล์หมื่นห้าพันกิโลกับรีโวหน้าหล่อ Prerunner สองพันสิบแปด คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับล็อตนี้เอามาปล่อยทีละคันนะใครหาอยู่ช้าไม่ทันเหมือนเดิมนะครับล็อตแรกหมดไปแล้วล็อตที่สองก็หวังว่านะครับ เอฟ ซี เรานะครับ เอฟ ซี Revo หน้าหล่อก็ยังได้รับ กระแสตอบรับอยู่นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่รีวิวรถมือสองทุกๆคันเหมือนเดิมนะครับขอบคุณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น subscribe ต้อนรับปีใหม่นี้นะครับขอให้คน ทุกคนรวยๆเฮงๆปีใหม่นะครับก็ มาซื้อรถกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับขอบคุณครับ